เราก็จะได้เห็นเทียนสิอย่างนี้เขาไม่ได้เก็บเป็นความลับใช่ไหม
โอเคนักเรียนมา
ไม่ครับเข้ารวมกันแล้ว
โอเคนักเรียนมา
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์นะครับ
โอ
มาอยู่กับนัก้ข่าวภาคสนามนะครับผมปริสกินสัตย์สิริยันยงรายงานนะครับ
อืม
วันนี้เราจะพามาให้ชมบรรยากาศการซักซ้อมพิธี
เนี่ยข้าวอยู่ข้างหลังก็มีนะบิว ก่อนนอน
การซักซ้อมฟ้อนรำเพื่อที่จะไปร่วมงานแห่เทียน เข้าพรรษานะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานี
บิวไม่ร้องเลย
อันนี้พี่อาจจะแยกผมเอาไว้บนรถก่อนได้ไหมครับ
เด้งเลย ได้ก็ให้น้องถือไป
เนื้อเนื้อมนชา
พอพี่บทจะไปพี่ก็ไปแล้ว
เนื้อมน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมถือลงไปก็ได้ อ่ะเขาลงกันแล้วดิ
เอาก็ลงใครอยากลงก็ลงเลยก็ไม่อยากลง
อ่ะโอเค
ที่จอดรถไม่พอ
โอ้ยลงตาลงแล้ว เดี๋ยว ไปแล้วทุกคน
ก็งั้นก็เปิดกระตูไปลงแล้วถ่ายไปแค่นั้น
นี่ทุกคน จอดนี้เลยเหรอโอเค เขาพากันจอดนี่กันหมด โอเคพาเราทุกคน โอเคแล้วใช่ไหม มา สักครู่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะพา ลองไม่เอาเสื้อไปพาดข้างหลังอ่ะ
ผมเก็บของแป๊บหนึ่งทุกคน นี่แหละ ทันเกมนะครับ วันนี้นักข่าวภาคสนามนะครับ สวัสดีครับ พี่ชูศรีสวัสดีครับ เราอันนี้รถพี่โอมใช่ไหม รถดาราเหรอพี่โอมอยู่คันนี้ใช่ไหม
ตอนนี้นางรำเข้ามา
ผมกลับกับพี่โอมเนาะ
ไหว้พระก่อนนะครับ
ผมขอของไว้หน่อยนะครับ
กราบนมัสการ หลวงตาสินทรัพย์จรณธโม
วางไว้เลยเนาะ
เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เดี๋ยวพี่อาจจะแยกไป
พระคุณเจ้าทุกรูป
ปะทุกคน
ทีมงานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ท่านในอำเภอ
นี่ถือเอาแบบนี้เลย
ภริยา อำเภอสิรินธรหน่วยงานราชการอำเภอสิรินธร
ไหนละป้าย
ภาครัฐและเอกชนทุกท่านครับ
อะไรนะครับ ถือป้ายอยู่ไหน
ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์
วันนี้แหละเขาจะให้ blocking
ซึ่งในวันนี้ครับ ทางโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ได้มีการจัดซ้อมใหญ่ขบวนรำ นางรำในการเข้าร่วมขบวน งานแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทางอำเภอสิรินธรครับโดยโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์จะได้เข้าร่วมขบวนรำในวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นขบวนที่ สิบสี่ ในวันที่ สิบ เวลาโดยประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบ นาที วันนี้ลูกหลานชาวอำเภอสิรินธร ลูกหลาน โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากหลวงตาสินทรัพย์จรณธโม
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์
เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์หัวหน้าส่วนราชการของอำเภอสิรินธรซึ่งนำโดยท่านในอำเภอสิรินธร นะครับ
นี่หลวงตานะครับ
แล้วก็
วันนี้มา
ทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอสิรินธร นะครับหน่วยงานราชการอื่นๆวันนี้ทางโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์นะครับลูกหลานทุกคน รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่พระคุณเจ้านะครับได้มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ ลูกหลานในการซ้อมใหญ่ ในการ ลำประกอบขบวนเทียนในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในวันนี้ครับก็จะเป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงทั้งดนตรีนางรำนะครับนักร้องทุกภาคส่วน ซึ่งจะได้แสดงต่อหน้าของหลวงตาสินทรัพย์ในวันนี้ขอฝากไปถึงลูกๆทุกคนนะครับให้ตั้งใจ
อันนี้ก็เป็นนายกอบปตโนนก่อนะครับ Oh, so sorry.
ไลฟ์เลย เน็ตไม่ดีเหรอ
ดีแต่ไม่รู้จะไลฟ์อะไร
ฮะ
แต่ไม่รู้จะไลฟ์อะไร
<laughs> ไลฟ์พิวๆ อันนี้ป้ายหลวงตา โอ้ สวัสดีคุณสอเตโชจำกัดมหาชนนะครับกราบสาธุองค์หลวงตาพระผู้มีเมตตาธรรมชื่นชมในบารมีองค์หลวงตาครับสาธุนะครับสาธุ วันนี้มาให้ดูบรรยากาศที่โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์นะครับวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศซ้อมซ้อมใหญ่นะครับของขบวน อำเภอสิรินธรที่จะไปร่วมนะครับประกวดงานแห่เทียนเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับนี่ก็จะเป็นน้องๆนางรำนะครับ ที่ได้ซักซ้อมแล้วก็ซ้อมกลางแดดด้วยนะเพราะว่าเขาจะเขาจะทดสอบความทนทานเพราะว่าวันจริงเนี่ย วันจริงเนี่ยคือจะมี จะมีแดดนะครับ 안녕하세요 อันนี้ พี่เติ้ล ไม่ไม่ได้ถ่ายถ่ายถือไลฟ์หน่อยได้ไหม
จะไปไหน
ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปเข้าขบวนน้องถือป้าย อ่าตอนตอนน้องถือ
แต่ฉันพูดไม่เป็น
ไม่ต้องพูดถือกล้องเฉยๆอ่าทุกคน ครับ วันนี้ก็น้องๆนักเรียนนะครับโรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์
ก็ของโรงพยาบาล ของโรงพยาบาลโอ้นั่นเป็นท่านอันนั้นประสาน
I'm sorry
ตอนนี้มันยังไม่มาเลย
ไปไหนอ่ะ ไปพักอริยบทใช่ไหม
น่าจะไปพัก
โอเค ห้องรับรอง
อันนี้เปิดเพลงได้ไหม ได้เดี๋ยวรบกวนพอดีตอนแรก
รถแห่
งานว่าจะมีทีมเข้ามามาแต่ตอนนี้ก็ไม่มาจะได้รบกวนทีมทางนี้ก่อน
มันจะได้ไม่ไม่เซ็งไงหลวงตาให้เปิดเพลงลูกศิษย์เขา เองทำตามหลวงตาแล้วเองจะได้ติดติดเชื่อพี่ ไม่ต้องไปไป
ม่วน หลวงตาพักผ่อนอริยบทนะครับเดี๋ยวเราจะไม่ตามไปเนาะ เดี๋ยวเรามา survey ตรงนี้ดูก่อนว่ามีอะไร ให้แบบดูพอพอดูพอชมบ้างนะครับ โอ้ เพราะว่า อันนี้ก็เป็นในโรงเรียนนะทุกคน อะไรนะ
เอาขอเหนียงหน่อย
ขอเหนียงหน่อย
ขอเหนียงไม่ใช่
เขาเขาไลฟ์อยู่นะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่
เขาเก็บกรอบหน้ามาแล้ว
เออเขาเก็บแล้ว
มีเหมือนเดิม หนัง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ข้าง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 ๆเออ
อืม
เออต้องย้อย
แค่นี้แหละไม่มีสาระอะไรหรอก
ใช่ไม่มีอะไรเราจะแค่จะถ่ายเหนียง
ดูหางผืดสิ เป็นคลื่นเลย
ทำอะไรมา
ดูดไขมันเหนียง
อ๋อ ดูดไขมัน
เมื่อก่อนมันจะแน่นตอนนี้มันเป็นเหนียงหลวม
แต่เขาเลื่อนเวลา
<laughs>
มีท่าบริหารไหม
โอ้โห <laughs> มีแต่ว่าผมไม่ทำเลย ทุกคนผมขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะมีอะไรให้ให้ไลฟ์นะครับ สาธุ